บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ เตรียมความพร้อมในการรับการโอนเงิน 3 กลุ่มเปราะบาง จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือตรงกับวันที่ 10 มีนาคม 2568 นี้ พร้อมกับข่าวดีค่ะในการเดินหน้าในส่วนของการช่วยเหลือในการเพิ่มวงเงินบำนาญถ้วนหน้าค่ะคุณผู้ชมให้กับพี่น้องประชาชนได้ไหม 3,000 บาท หรือจะมีการปรับเปลี่ยนเป็นบำนาญถ้วนหน้า 1,000 บาท ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการโดยไม่ต้องพิสูจน์ความจน ไม่มีการกำหนดในส่วนของช่วงอายุด้วยได้ทุกคน เดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเอาละค่ะในส่วนของเดือนมีนาคมนี้ในการจ่ายเงินเยียวยา3กลุ่มเปราะบางยังคงเดินหน้าจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องประชาชนเหมือนเดิมรับสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาทเลยนะคะสำหรับวงเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดค่ะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและก็เบี้ยผู้พิการล่าสุดนะคะรัฐบาลเตรียมที่จะโอนเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มเปราะบางในวันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2568 นี้เงินค่าครองชีพนะคะให้กับพี่น้องประชาชนใน 3 กลุ่มนี้เลยสำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดยังคงได้รับอยู่ที่ 600 บาทต่อเดือนไม่จำกัดจำนวนบุตรนะคะแล้วก็ในส่วนของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดเหมือนเดิม 60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับอยู่ที่ 800 บาท แล้วก็ 90 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 1,000 บาท ตามมาด้วยเบี้ยผู้พิการค่ะยังคงได้รับอยู่ที่ 800 บาทถึง 1,000 บาท แบ่งตามเกณฑ์อายุเลย ถ้าหากผู้พิการอายุต่ำกว่า 18 ปีรับอยู่ที่ 1,000 บาท อายุ 18 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 800 บาทค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับผู้พิการท่านไหนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป แล้วก็เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเงินเพิ่มอีก 200 บาทในวันที่ 20 มีนาคม 2568 นี้ ก็จะได้รับเงินรวมกันอยู่ที่ 1,000 บาทนั่นเองค่ะ มาจริงจ่ายจริงตามนัดแน่นอนสำหรับวันที่ 10 มีนาคม 2568 นี้ค่ะ ส่วนใครที่เราคอยติดตามบำนาญทั่วหน้า 3,000 บาท แล้วก็บำนาญทั่วหน้า 1,000 บาท ในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการมีความชัดเจนได้เมื่อไหร่ได้อย่างไร ชัดเจนจากทางกระทรวงพม.คุณวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ติดตามกันเลยค่ะ
ก็มีการพูดคุยถึงเรื่องของเบี้ยผู้สูงอายุกับผู้สูงอายุด้วยนะครับ ในขณะที่ฝ่ายค้านเนี่ยก็เสนอร่างพระราชบัญญัติบำนาญพื้นฐานถ้วนหน้าที่จะให้ผู้สูงอายุได้เงินเนี่ย
ถูกต้องครับ
3,000 บาทต่อเดือนมาที่นายกรัฐมนตรีแต่นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ปัดตกไปทราบมาว่าก่อนหน้านี้ก็มีการ ส่งหนังสือมาถามความเห็นทุกกระทรวงทุกหน่วยงานแล้วนี่มองยังไงครับ
คือโดยส่วนตัวเนี่ยนะครับโอ้ยอย่าว่าแต่ 3,000 เลยผมอยากให้คนละหมื่นด้วยซ้ำไปเพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจวันนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ล้วนแล้วแต่จะช่วยบรรเทาภาระพี่น้องประชาชนได้ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราอย่าคิดแต่รายจ่ายอย่างเดียว ต้องคิดถึงรายได้ของภาครัฐด้วยเช่นกัน เอาว่าที่กระทรวงพม.ของเราเนี่ยส่งให้กับทางครม.ในขณะนี้คือเป็นโครงการที่ให้เงินของผู้สูงอายุเนี่ย 1,000 บาทถ้วนหน้านะครับปัจจุบันเนี่ยเรา มีเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเป็นขั้นบันได600 700 800 1,000 บาทนะครับที่ยังไม่ถ้วนหน้าเนี่ยใช้เงินเกือบแสนล้านแล้ว นะครับถ้าหากว่าเป็นเงิน 1,000 บาทตามที่กระทรวงพม.ชงขึ้นไปใหม่เนี่ย 1,000 บาทถ้วนหน้าจะเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ 170,000 ถึง 180,000 ล้านบาท ยังอยู่ในวิสัยที่ถ้าหากว่าจะกระเบียดกระเสียนกันจริงๆน่าจะยังพอไหวแต่คงต้องดูความเห็นจากสำนักงบนี่คือแค่ 1,000 บาทนะครับถ้า 3,000 บาทก็ลองคูณ 3 เข้าไป 1,000 บาทใช้เงิน 180,000 3,000 บาทนะครับ8 3 24 500,000 กว่าล้านเกือบ600,000 ล้าน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีเงินถุงเงินถังผมไม่ขัดข้องเลยอย่างที่เรียนอย่าว่าแต่ 3,000 เลย 10,000 บาทผมก็อยากจะให้แต่วันนี้เรามีข้อจำกัดทางด้านงบประมาณฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ 3,000 บาทไปแล้วมันไปก่อปัญหาให้เกิดขึ้นในวงอื่นที่จะต้องใช้งบประมาณเนี่ยผมคิดว่าเราไปทีละขั้นตอนน่าจะดีกว่าในอนาคตไม่แปลกใจครับถ้าหากว่าประเทศไทยเราเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วมีเงินงบประมาณเพียงพอที่จะให้ได้ 3,000 บาทพม.เราเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยแม้แต่วันนี้เราก็เห็นด้วยแต่ปัญหามันคือว่าเรายังมีรายรับไม่พอที่จะมา support รายจ่ายที่จะเกิดขึ้น
ตอนนี้ความคืบหน้า 1,000 บาทถ้วนหน้าตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วครับ
ในขณะนี้ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพีรพันธ์นะครับได้ส่งเรื่องเข้าไปที่ครม.แล้วอยู่ในขั้นตอนที่ทางครม.นั้นเนี่ยจะขอความเห็นประกอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณรวมไปถึงกระทรวงการคลังคงต้องรอดูว่า งบประมาณประมาณ 180,000 ล้านนั้นเนี่ยจะสามารถบริหารจัดการได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าถ้าไม่ติดขัดอะไรเนี่ยสามารถ เริ่มได้เมื่อไหร่ครับ 1,000บาท
คือถ้าไม่ติด
ครับ
นะครับเราเสนองบประมาณปี 69 นะครับก็คือ 1 ตุลาเนี้ยถ้าไม่ติดอะไรแต่ต้องเรียนว่าอย่าเพิ่งไปลงข่าวว่า 1 ตุลา 69 พี่น้องผู้สูงอายุจะได้ 1,000 บาททั่วหน้าโดยกระทรวงพม.เพราะตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอยู่นะครับ
และค่ะคุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะ คลิปนี้หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ